หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มานั่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ ดื่มด่ำกับ เปลวไฟ ตรงหน้าผา ด้านนี้ก็จะเป็นเมืองเห็นแสงเห็นอะไรอยู่ตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นป่าเขามืดทึบมองไม่ค่อยเห็นอะไร วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง มิติ มิติ ที่ไม่ใช่มิติลี้ลับนะ อ่า คือมีบางคนเนี่ยเขา เขาบอกว่า เขาเชื่อแต่สิ่งที่มองเห็น แบบพวกนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรเงี้ยคือแบบว่าถ้าอะไรที่มองไม่เห็น ก็จะไม่เชื่อ แต่ มันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่ง ที่ฟังแล้วเออมันก็น่าสนใจ เขาพูดถึงอีกมิติหนึ่งของ ของโลกเราเนี่ยแหละ คือจักรวาลเนี่ยมันก็มี มี มันไม่ใช่มีแค่โลกอ่ะมันมีหลาย ระบบสุริยะมีเยอะแยะมากมาย แล้วคุณเชื่อได้ไงว่า มันจะไม่มีอีกมิติหนึ่งที่เรามองไม่เห็น อ่าบางคนอาจจะเรียกว่าผี บางคนอาจจะเรียกว่า วิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้ แต่วันนี้ที่เราจะมาชวนคุยเราอยากจะพูดเกี่ยวกับ ทฤษฎีที่ไปอ่านเจอมาแล้วแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอ่ะก็คือว่า มันมีปลา สมมุติว่าเราเป็นปลาอยู่ในตู้ปลา เราก็ เราก็ไม่เชื่อว่า นอกตู้ปลาเนี่ย มันจะมีนก มีแมวมีหมามีหนูมีอะไรต่างๆเราก็คิดว่าโลกของเราเนี่ยก็คืออยู่แค่ในตู้ปลา ก็จะมีแค่ปลากุ้งหอยอะไรที่มันอยู่ในตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วเนี่ย มันก็มีปลาอยู่ตัวหนึ่งที่มันกระโดดออกไป ข้างนอกตู้ปลา มันก็ไปเจอกับแมว มันก็ไปเจอกับแมงสาบเจอกับหนูเจอกับอะไรต่างๆนานามันก็ตกใจว่าเฮ้ย ทำไมนกบินได้ ทำไมหนูมันวิ่งเร็ว แล้วทำไมฉันหายใจไม่ออกทำไมมันมีอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยข้างนอกตู้ปลาเนี่ยก็หมายถึงข้างนอกโลกนั่นเอง ปลาตัวนี้มันก็กลับมาบอกเพื่อนๆในตู้ปลาว่าเออเนี่ยฉันไปเจอตัวอะไรไม่รู้มันบินอยู่ในอวกาศมันบินอยู่ในอากาศก็คือนกมันเลื้อยอยู่ในดินไส้เดือนไส้เดือนมดมดอะไรอย่างเงี้ย ปลาที่อยู่ในตู้มันก็แบบโอ้ยงมงาย เลอะเทอะ ไม่มีหรอก ไออีกมิติหนึ่งที่ว่าเนี่ย นี่มันก็คล้ายๆกับโลกมนุษย์เราเนี่ยนั่นแหละที่ว่าแบบคนที่ไม่เคยไปอีกมิติหนึ่ง แบบ ไม่เคยเห็นผีไม่เคยนั่งสมาธิจนถึงขั้นแบบเข้าฌานได้หรืออะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ย ก็จะคิดว่า มันก็มีแค่ในตู้ปลาในขวดโหลของคุณเล็กๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณ เคยเจอเคยประสบ เหมือนปลาอีกตัวหนึ่งที่กระโดดออกไปในตู้ออกไปนอกตู้ปลาเนี่ย คุณก็จะรู้ว่า มันมีอีกมิติหนึ่งที่ เราอะ ยังไม่รู้เรายังไม่เคยเห็น อันนี้มันก็เออผมอ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย เออมันก็จริงเนาะบางทีเนี่ยคนที่คิดว่า สิ่งที่มองไม่เห็นคือสิ่งที่ไม่มีแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีแต่เรามองไม่เห็น มันก็คล้ายๆกับ คลื่นวิทยุคลื่นโทรศัพท์ทำไมมันถึงส่งคลื่นจากอีกทวีปหนึ่งมาหาเราได้โดยที่เราไม่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้จับต้องมันไม่ได้ นั่นก็หมายความว่า มันมีบางอย่าง ที่ ที่เรามองไม่เห็นนะแต่ว่ามันมีอ่ะ <laughs> เออแต่ว่ามันมีอ่ะ เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ ที่อยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องมิติเนี่ยก็คือว่าเขาสมมุติว่า มด มดมันมองเห็นแบบสองมิติ ก็คือพอมันสมมุติว่ามันมันมันเดินอยู่เนี่ยแล้วมันไปเจอ ไปเจอยาง ยางรัดยางอะไรอะ คล้ายๆทรงกระบอกอะเออพอมันไปเจอปุ๊บแล้วมันก็คิดว่าไปไม่ได้แล้วตัน ใช่ป่ะแต่ แต่พอมันปีน ปีนยางอันเนี้ยขึ้นมาเนี่ย มันก็จะพบว่าเฮ้ย ข้างใน ตรงกลางของยางเนี่ย มันยังมีพื้นที่อีกเหรอเนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ แค่ สองมิติเพราะว่ามันยังมีด้านบนอีก ด้านบนที่ ที่เรา มองไม่เห็น นั่นก็คือด้านในของ ของยางนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งนะที่ที่เขาเปรียบเทียบแหละว่า ว่าเรา มีสามมิติใช่ไหมล่ะมันอาจจะมีมนุษย์ต่างดาวหรือมันอาจจะมี อะไรก็ไม่รู้อะที่เป็นมิติที่สี่มิติที่ห้ามิติที่หกอะไรประมาณเนี้ย เขาว่ามันมีหลายมิตินะแบบ เทพบ้าง เทวดา ภูตผีหรืออะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบ มันมันมีอยู่อีกมิติหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ แต่ว่ามันมี ซึ่งอันนี้มันก็ แล้วแต่ความเชื่อของ ของแต่ละคนนะ บางคนก็ไม่เชื่อเพราะว่า มองไม่เห็น ไม่เคยเจอสัมผัสไม่ได้ ก็เลยคิดว่าไม่มี เรา เราก็เลยเอามา นั่งคุย รอบกองไฟกันว่า เออ จริงๆแล้วเนี่ย มันมีอะไรอีกมากมายนะที่เรายังไม่รู้อ่ะ มันมีอะไรอีกมากมายที่ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ด้วย แต่เราอะเชื่อได้ ถึงแม้ว่าเราไม่รู้อะแต่เราเชื่อได้ เหมือนกับ คลื่นวิทยุ ที่ เราไม่รู้อะเราจับมันไม่ได้อะ แต่ว่าเราเชื่อว่ามันมี จนนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เลย คิดค้นตัวรับตัวส่งคลื่นวิทยุ เพื่อที่จะมายืนยันว่ามันมีอยู่จริง มันก็คล้ายๆกับเรื่องลี้ลับนั่นแหละที่ว่า ถ้าคุณ เขาเรียกว่าอะไรจูนไม่ติดหรือสัมผัสไม่ได้เนี่ย คุณก็ไม่มีเครื่องรับส่ง เหมือนกับวิทยุคลื่นวิทยุนั่นเอง ก็ประมาณนั้น นะ ผมก็เลยอยากจะ ลอง ให้เพื่อนๆเนี่ยลองแบบ เปิดใจกับเรื่องที่มันมองไม่เห็น อย่า อย่าเพิ่งไปแบบ ไปว่าคนที่เขาเชื่อว่างมงายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณแค่ไม่มี ตัวรับตัวส่งอันนั้นเองอ่ะคุณเลยบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีอยู่จริง เหมือนถ้าย้อนกลับไปเมื่อร้อยปีที่แล้วแล้วแบบมาอยู่ในยุคนี้เขามาเห็นโทรศัพท์ที่มันแบบ ถ่ายรูปได้มี วิดีโอมีคนเข้าไปอยู่ข้างในโทรศัพท์อะไรเงี้ยเขาก็คงงงอ่ะว่าแบบเฮ้ย เครื่องอะไรอันเล็กๆนิดเดียวทำไมมีหน้าคนออกมามีเสียงคนออกมา เออ ทีนี้เราก็เลยอยากจะชวน ชวนคิดนะว่า เพื่อนๆคิดไหมว่าในโลกอนาคตเนี่ย มันจะมีเครื่องที่ รับ กลิ่น <laughs> คือตอนนี้เสียงก็ได้แล้วฮะ มองเห็นก็ได้แล้ว เหลือกลิ่นน่ะ กลิ่นกลิ่นยังไม่ได้แล้วก็ ความหนาวความเย็น เออ เออเนอะแบบว่าพอไปถ่ายวิดีโอที่ขั้วโลกเหนือปุ๊บแบบ โอ้โหย ความเย็นมันออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบทำกับข้าวแล้วมี ควันออกมาจากกระทะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ คนที่ดูอยู่ก็แบบได้กลิ่นเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้เนอะว่าอีกกี่ปีมันจะมีเครื่องอะไรแบบนี้ออกมา ก็ น่าสนุกดีนะ ถ้ามีเครื่องแบบนี้ออกมา อืม ตอนนี้บรรยากาศก็ดีนะทุกคน ไม่มี ไม่มีดาว ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ไม่มีดาว แต่ว่าเมื่อเย็นตกไปแล้วนิดหน่อย ดีที่ไม่ตกหนัก ตอนนี้ก็ ทำให้เราออกมานั่ง เล่นไฟได้ พรุ่งนี้จะทำกิจกรรมอะไรกันดีทุกคน เดี๋ยวตื่นเช้ามาเดี๋ยวก็ว่ากันนะ ว่าจะทำอะไรดี ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่มครึ่งละ เดี๋ยวนั่งเล่นไฟสักพัก เวลามาแคมปิ้งทีไรนะ รู้สึกมันง่วงๆไงไม่รู้ ทุกทีเลยจะนอนเร็วตลอดเลย ไม่รู้เป็นเพราะว่าเราอยู่คนเดียวหรือเปล่านะ